สวัสดีค่ะนักเรียนคะยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาวิทยาศาสตร์ชั้นม หนึ่ง ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันในเรื่องของการลำเลียงสารโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ การลำเลียงสารเข้าแล้วก็ออกจากเซลล์นะคะ สมบัติที่สำคัญที่สุดประการหนึ่งของเซลล์สิ่งมีชีวิตก็คือ สามารถควบคุมหรือว่าคัดเลือกสารผ่านเข้าออกเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็เซลล์สิ่งมีชีวิตจะดำรงอยู่ได้โดยมีองค์ประกอบเคมีภายในเซลล์ที่แตกต่างจากสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ ทั้งชนิดแล้วก็ปริมาณของสารเคมี ที่จะรักษาสภาพเซลล์ให้คงสมบูรณ์อยู่ แล้วก็ให้เหมาะสมต่อการเกิดปฏิกิริยาชีวเคมีต่างๆของเซลล์ค่ะ การที่เซลล์มีการแลกเปลี่ยนสารกับสิ่งแวดล้อมแบบคัดเลือกได้เช่นนี้นะคะ เพราะว่าเยื่อหุ้มเซลล์มีสมบัติเป็นเยื่อเลือกผ่านนั่นเอง การลำเลียงสารเข้าแล้วก็ออกจากเซลล์นะคะ เราจะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆค่ะ ประเภทแรกคือการลำเลียงสารโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ และอีกประเภทหนึ่งคือการลำเลียงสารไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ โดยการสร้างถุงจากเยื่อหุ้มเซลล์แทนค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะเริ่มเรียนกันด้วยเรื่องของการลำเลียงสารโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะนักเรียน ในเรื่องของการลำเลียงสารโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ เราก็จะแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือการลำเลียงโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ และไม่ใช้พลังงานจากเซลล์ หรือเรียกว่า passive transport นั่นเองค่ะ แบบที่สองนะคะคือการลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ โดยใช้พลังงานจากเซลล์ เรียกว่า active transport ค่ะ การลำเลียงโดยผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ แล้วก็ไม่ใช้พลังงานจากเซลล์หรือว่า passive transport นะคะ เราก็จะมีตัวอย่างก็คือเรื่องของการแพร่นะคะ การแพร่ก็จะแบ่งเป็นสองแบบนะคะ อย่างแรกก็คือการแพร่แบบธรรมดา แล้วก็การแพร่แบบ facilitate นะคะ อย่างแรกเลยนะคะ การแพร่คืออะไร การแพร่ก็คือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลหรือว่าอิออนของสาร โดยอาศัยพลังงานในโมเลกุลหรืออิออนของสารทิศทางการแพร่นะคะจะเกิดจากบริเวณที่มีความเข้มข้นสูงไปสู่บริเวณที่มีความเข้มข้นต่ำเสมอค่ะ การแพร่ธรรมดานะคะก็คือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลหรือว่าอิออนของสาร เนื่องจากผลต่างความเข้มข้นโดยในการเคลื่อนที่นะคะจะอาศัยพลังงานจลน์ในโมเลกุลหรือว่าอิออนของมันเอง ไม่จำเป็นต้องใช้พลังงานจากเซลล์ แล้วก็ไม่ต้องอาศัยตัวพาใดๆนะคะ ตัวอย่างเช่นการแพร่ของผงด่างทับทิมในน้ำจนทำให้น้ำเนี่ยมีสีม่วงแดงจนทั่วภาชนะนะคะ หรือว่าการได้กลิ่นผงแป้งหรือการได้กลิ่นน้ำหอมค่ะ การแพร่แบบ Facilitate นะคะ เป็นการแพร่ของสารผ่านโปรตีนตัวพาค่ะ ที่ฝังอยู่บริเวณเยื่อหุ้มเซลล์โดยตรง โปรตีนตัวพานี้นะคะ จะทำหน้าที่คล้ายประตู เพื่อรับโมเลกุลของสารเข้าแล้วก็ออกจากเซลล์ การแพร่แบบนี้นะคะ มีอัตราการแพร่เร็วกว่าการแพร่แบบธรรมดามาก ตัวอย่างเช่น การลำเลียงสารที่เซลล์ตับ แล้วก็เซลล์บุผิวลำไส้เล็ก การแพร่แบบนี้นะคะ จะเกิดในเซลล์ของสิ่งมีชีวิตเท่านั้นค่ะ ต่อไปนะคะก็คือการออสโมซิสนะคะ การออสโมซิสนี่นะคะเป็นการเคลื่อนที่ของสารละลายที่มีความเข้มข้นต่ำนะคะ ไปยังบริเวณที่มีความเข้มข้นของสารละลายสูง โดยผ่านเยื่อเลือกผ่านจนกระทั่งถึงจุดที่สมดุล เมื่ออัตราการเคลื่อนที่ของน้ำผ่านเยื่อเลือกผ่านไปและก็กลับมีค่าเท่ากันนะคะ ซึ่งการออสโมซิสเนี่ยอาจจะถือว่าเป็นการแพร่อย่างหนึ่งก็ว่าได้ค่ะ การลำเลียงสารผ่านเยื่อหุ้มเซลล์โดยใช้พลังงานจากเซลล์หรือว่า active transport นะคะ ก็คือการเคลื่อนที่ของโมเลกุลหรือว่าอิออนของสาร จากบริเวณที่มีความหนาแน่นน้อยไปสู่บริเวณที่มีความหนาแน่นมากกว่านะคะ โดยอาศัยพลังงานในรูปแบบของ เอ ที พี จากเซลล์ แล้วก็มีการใช้โปรตีนเป็นตัวพา กระบวนการนี้นะคะนับได้ว่ามีความสำคัญมากอย่างหนึ่งที่ทำให้เซลล์สามารถรักษาสภาวะสมดุลอยู่ได้นะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างกระบวนการ Active Transport นะคะนักเรียนคะ ซึ่งตัวอย่างกระบวนการนี้นะคะ เป็นการดูดกลับสารที่ท่อของหน่วยไตค่ะ การสะสมกลูโคสเพื่อเปลี่ยนรูปเป็นไกลโคเจนของเซลล์ตับ การดูดซึมสารอาหารของเซลล์เยื่อบุผนังลำไส้เล็ก เมื่อมีความเข้มข้นของสารอาหารต่ำกว่านะคะ หรือว่าเป็นการลำเลียงแร่ธาตุของเซลล์รากพืช เมื่อความเข้มข้นของแร่ธาตุในดินต่ำกว่าของเซลล์รากค่ะ คลิปหน้านะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการลำเลียงสารแบบไม่ผ่านเยื่อหุ้มเซลล์ โดยการสร้างถุงจากเยื่อหุ้มเซลล์นะคะ นักเรียนคนไหนอยากจะดูคลิปย้อนหลังก็เข้าไปดูได้ที่ YouTube Kru Bumbim นะคะ หรือว่าเข้าไปที่ Google Classroom ตามลิงก์ที่ครูบุ๋มส่งให้ รหัสชั้นเรียนตามที่ครูบุ๋มส่งให้เลยนะคะ